ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายดอนนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันพุธนะฮะผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงกันนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับในรายการว่ามีอะไรกันวันนี้แล้วเราจะไปอัปเดตรายการราคาสัตว์เลี้ยงที่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปเลยนะฮะ เนี่ย Pineapple Green cheek น่ะเป็นนกที่ฉลาด เนี่ย นี่ครับร้านเนยร้านนี้แหละ ไม่ต้องห่วง ยังไง เลี้ยงโตครับ แล้วก็นี่ทางร้าน blue normal แปดร้อย blue yellow เก้าร้อยราคาราคาหลักร้อยเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ แล้วก็ ringneck ม่วง หมื่นสามนะครับนี่ ringneck ม่วงนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับตอนนี้ผมว่าจอดรถอยู่ที่ตึก เจ เจ มอ นะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถจอดรถได้แล้วก็ลงมาทางลิฟต์ แล้วก็ลงมาชั้นสองหรือว่าชั้นหนึ่งก็ได้ฮะ เพื่อนๆก็จะเจอ ประตูสี่นะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็ แล้วเดินลงออกตึกจตุจักร เราก็จะเจอ ตึก เจ เจ มอ เราก็จะเจอเนี่ยฮะ ร้านเนยฮะ เนี่ย ออกมาจากประตูสี่เราก็เจอร้านเนยเลยฮะ เนี่ย เนี่ยครับเราอยู่ร้านพี่เนยครับ เนี่ยพี่เนยก็มีลูกค้ากำลังแนะนำนกให้ลูกค้าแต่ผมจะอินเสิร์ตมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ว่าว่าร้านพี่เนยมีอะไร เนี่ยมีเยอะเลยฮะ เนี่ยฮะ
อะไร อะไรถามได้ค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ย มาร้านพี่เนยก็สามารถ เลือกนกได้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆมาเลือกนกได้เลยนะฮะเนี่ย เนี่ยนกเยอะมาก เลือกแล้วก็มาคัดใส่ตรงนี้ก่อนนะฮะ เลือกเสร็จใส่ตรงนี้เลย เนี่ย พี่เขาเลือกครับพี่ครับ เนี่ย เนี่ยพี่เขาเลือกพี่เขาเลือกเยอะเลยครับเป็นลูกค้าประจำของพี่เนย
โตไปไหมเนี่ย
นี่เป็น
มันมาไหม
นี่เป็น normal นี่ normal แล้วก็ pineapple นะ นี่ครับร้านเนยพอเย็นๆก็มีลูกค้ามาตลอดนะฮะเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตราคากันเลยนะฮะก็ร้านเนยก็ราคาหลักร้อยนะฮะเหมือน เหมือนเช่นเคยครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเนี่ยตระกูล กี่ชิ้นนะครับเพื่อนๆในกรงนี้นะฮะมีกี่ตัวเนี่ย ประมาณแปดตัวเก้าตัวครับแต่ไม่ต้องห่วงครับที่ร้านเนยเนี่ย นกเขามาตลอดนะฮะเนี่ยแต่ตอนนี้นะตอนนี้มีนก pineapple ล้วนๆเนี่ยประมาณ เกือบเก้าตัวฮะ ราคาเนี่ยฮะเดี๋ยวผม search ราคาเลยฮะ ราคา pineapple ก็คือแปดร้อยนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เออท้องแดงๆเลย เดี๋ยว เรามาดูกันเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ย pineapple green cheek น่ะมันเป็นนกที่ฉลาดนะฮะเพื่อนๆเนี่ย นะผมจะให้เพื่อนๆดู แข็งแรงมากเลยฮะ เนี่ยครับเพื่อน เนี่ยตัวไซส์แค่นี้ดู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 ความแข็งแรงของมัน เนี่ย เนี่ยไซส์แค่นี้ไซส์ขนขนหนามแทงมาแล้วนะฮะเนี่ย ตรงใต้ท้องก็จะเห็นแล้วว่าเป็น pineapple แดงเอ่อสีส้มเหลืองแดงๆนะฮะเนี่ย นะฮะไซส์ขนาดนี้นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดู อ่ะเพื่อนๆหาที่ไหนได้เนี่ย ดูความแข็งแรงทุกตัวดูความแข็งแรงฮะเนี่ย นะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะเนี่ย ราคาตัวละแปดร้อยฮะตอนนี้นะฮะ มาได้นะฮะเพื่อนๆเนี่ย เลี้ยงง่าย ดูจากอาการแล้วเนี่ยแข็งแรง โชคอาหาร คล่องทุกตัวฮะเนี่ยฮะ ดูได้ครับ เนี่ยฮะ Cockatiel Cockatiel หมด Cockatiel มีป่ะพี่ หมดครับ แต่จะมีเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมปิดไว้เนี่ย โอเค เรามาเริ่มตระกูล green cheek อีกนะฮะเนี่ยเพื่อนดูนะฮะเนี่ยราคาตามนี้เลยนะฮะ normal ที่ normal yellow side เนี่ย normal ตัวละเจ็ดร้อย ที่ normal เจ็ดร้อย yellow side แปดร้อยนะครับเนี่ยไซส์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เพื่อนๆดู เนี่ยอันนี้คือ normal นะฮะเพื่อนๆกำลังนอนอยู่ แล้วก็นู่นก็จะเป็น ที่ normal ครับเนี่ย ไซส์ขนาดนี้ ยังไงเอาไปเลี้ยงเนี่ยรอดอยู่แล้วครับแต่เราต้องป้อน เยอะหน่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะ ก็ต้องป้อน ทุกๆสี่ชั่วโมงอะฮะ เนี่ย ไซส์นี้แหละไม่ต้องห่วง ยังไง เลี้ยงโตครับ แล้วก็เนี่ย ทางร้านเนี่ยจะฝึกเขาแล้วฮะคือจะป้อนด้วยนะฮะจะป้อนอาหารป้อนด้วยแต่ก็จะให้ อาหารไข่ไว้สำหรับให้เขาแทะนะฮะซึ่ง ก็เป็นผลดีก็คือเขาเขาเป็นนกนกที่แทะนะฮะเขาก็จะแทะถ้าเป็นอาหารเขาจะแทะไปเรื่อยๆเนี่ยระหว่างนี้ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปแล้วนะฮะเรื่องเพื่อนเอาไปป้อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ให้ ก็ให้อาหารไข่อยู่ในกรงไว้สักหน่อยแต่ก็ระวังมดหน่อยนะฮะแต่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ง่ายกว่านั้นให้นกของเพื่อนๆอ่ะสามารถกินง่ายก็คือเพื่อนๆมีผลไม้ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นชมพู่หรือว่าฝรั่งหรือว่ากล้วยเพื่อนๆเอาไปตั้งเลยฮะไอ้นกพวกเนี้ยพอมันพอมันรู้ว่าไอเนี้ยมันน่าจะเป็นอาหารเขาก็จะแทะ แล้วทีเนี้ยนกเพื่อนๆก็จะได้จะได้สารอาหารที่หลากหลายนะครับพอตอนโตคือถ้าเราป้อนอย่างเดียวแล้วก็เราไม่ให้ อ่าพวกผลไม้เนี่ยมันมันก็ มันก็จะเหมือนอะ เหมือนจะ อืมคือธรรมชาติของเขาอะเขากินผลไม้อะเพื่อนๆนึกออกไหมเพื่อนๆเราต้องฝึกเขาแต่ถ้าเลยจากวัยนี้ไปแล้วเพื่อนๆไม่ทำอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบกินผลไม้นะฮะเพื่อนๆนะ ดูฮะเพื่อนๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะนี่คือ normal เจ็ดร้อยที่ normal ที่ normal เจ็ดร้อยแล้วก็ yellow side แปดร้อยครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เนี่ย พวกตระกูล blue ครับเนี่ย สีเนี่ย ตระกูล blue เนี่ยที่ร้านเนยเนี่ย ตอนนี้น่าจะ น่าจะออกไปเยอะแล้วนะฮะ เนี่ย blue chin เก้าร้อย blue pied เก้าร้อย blue normal แปดร้อย blue yellow เก้าร้อยครับ เนี่ยตระกูล blue ทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมผมเปิดประตูเนี่ยมาเลย แข็งแรงฮะ นี่หิวข้าวอยู่ฮะเนี่ยเดี๋ยวร้านพี่เนยก็จะป้อนอาหารนะฮะ อันนี้คือ blue chin normal ฮะ รู้ว่า blue chin อ่ะน่าจะใช่ เนี่ย blue chin อ่ะเก้าร้อยราคากันละราคาหลักร้อยเองนะฮะเพื่อนๆเนี่ยฮะ เนี่ย ความน่ารักของเขาเนี่ย ความแข็งแรงฮะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงแน่นอน เนี่ย เนี่ยโชคอาหารเก่งหมดห่วงว่านกไม่กินอาหาร นี่ฮะเนี่ยเนี่ยมาเลยนะเพื่อนๆดู มาเลยฮะ เนี่ยแสดงว่านี่นี่คือแข็งแรงฮะ เนี่ย ตรงนี้นะฮะแต่ไอ้ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากได้ตัวเล็กกว่านี้ก็เนี่ยข้างในก็มีฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วก็เลี้ยงตัวข้างใน เนี่ย แต่ถ้าถ้าน้องๆเพิ่งเริ่มเนี่ย ผมว่าวัยเนี้ย กำลังเหมาะครับ เนี่ยฮะ อ่ะ เนี่ยดูความแข็งแรงของเขาเดี๋ยวตอนนี้ผมถ่ายอยู่ประมาณสี่โมงเย็นซึ่งใกล้เวลาให้อาหารของเขาแล้วเขาจะรู้ฮะ เนี่ย แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกรง pineapple pineapple ก็เนี่ยแปดร้อยครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี blue normal ด้วยครับ blue blue normal ก็แปดร้อยเนี่ย ในกรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ yellow side yellow side เนี่ยแปดร้อยนี่คือ yellow side ครับเพื่อนๆ นะเราดู เนี่ย พอเปิดกรงเนี่ยเขารู้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะได้อาหารเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ย yellow side ครับเพื่อนๆดูสี yellow side เนี่ย นี่คือความแข็งแรงของนกนะฮะ เนี่ย พอเราเปิดกรงแล้วเขารู้ว่าเราเขาจะได้อาหาร นะฮะ นี่คือตระกูล yellow side ครับ yellow side แปดร้อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย เนี่ยฮะ นี่คือนกที่ร้านเนยนะฮะ เพื่อนๆสามารถมาดูได้ วันนี้ที่ผมมานี่คือเป็นวันพุธร้านเนยก็เปิดทุกวันนะฮะอยู่ง่ายๆเนี่ยฮะเหมือนเดิม อยู่ตรงประตูสี่ครับ แล้วก็ แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นคราวที่แล้วผมขึ้นผิด เดี๋ยว <laughs> จะขึ้นไป หน้าคลิปนะฮะเพื่อนๆสามารถโทรติดติดต่อสอบถามได้นะฮะแล้วก็นี่มา ringneck นกใหญ่ขึ้นนิดหน่อยก็มีฮะเนี่ย ringneck เหลือง สี่พันห้าร้อย ringneck เทา สี่พัน แล้วก็ ringneck ม่วง หมื่นสามพัน ฮะเนี่ย ringneck ม่วงฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นกโตแล้วนกนกอ่าแท้แล้วนะฮะป้อนแค่เสริมอย่างเดียวนะฮะ เนี่ย อันนี้ ringneck ม่วงนะฮะ หมื่นหมื่นสามนะฮะ แล้วก็ เนี่ย ringneck เหลือง สี่พันห้าร้อยครับเพื่อนๆ เพื่อนมาดูได้นะฮะ ที่ร้านที่ร้านเนยนะฮะ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับส่วน sun เนี่ยราคา คือ sun sun ชุดนี้ราคาอยู่พันแปดนะครับแต่ตัวตัวนี้เขาจองไว้แล้วแต่เพื่อนๆมาได้นะฮะ ก็คือมาแล้วก็โทรถามก็ได้ว่าจะได้ sun เดี๋ยวทางร้านเนยเขา สามารถจัดหาได้นะฮะเนี่ยเนี่ยพันแปดครับ เนี่ยแล้วก็ในร้านแกก็จะเนี่ยจะมีพวกนกโต คือพวกเนี้ยโตจาก จากวัยเอ่อจะเอ่อ จากเอ่อ เอ่อนกลูกป้อนนะฮะเนี่ย มีเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้แล้วก็มา มาเลือกดูได้นะฮะเนี่ย เนี่ยอย่างไอ้พวกระเบิด ไม่ขอบตาขอบตานี่ก็เริ่มหลักร้อยเองนะฮะ สามร้อยเองนะฮะเนี่ย นะฮะแล้วก็เนี่ย มีซันโตด้วยนะฮะ จากราคาล่าสุดว่าคู่ละแปดพันนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถสอบถามแล้วก็มาต่อรองราคาได้นะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ white face อ่า cockatiel ครับ ส่วนวันนี้คือนก ลูกลูกป้อน cockatiel เนี่ยลืมบอกว่าหมดนะฮะเพื่อนๆแต่มีมาอยู่ตลอดใช่ไหม มีมาตลอดเนี่ยราคาก็เริ่มต้นที่หลักหกร้อยเองนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้แต่วันนี้ที่ผมมาถ่ายคือเหมือนหมด นะฮะ แล้วก็เนี่ย เนี่ยผมถ่ายให้ดูเลย เนี่ยฮะ
มีราคาเนี้ย
มี sun conure
เริ่มบินได้ป้อนเสริม
เนี่ย แล้วร่มบินได้มันเท่าไหร่ล่ะ
เก้าร้อย
เก้าร้อยเนี่ยแต่พี่เขาบอกว่า cockatiel ที่ เป็นวัยแทะเริ่มบินได้เนี่ยมีอยู่อยู่นะฮะเป็นชุดนี้ ราคาก็เก้าร้อยครับ อันนี้คือวัยแทะป้อนเสริมนิดหน่อย นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็สี่มุก ฟิงค์เจ็ดสีก็มีนะฮะฟิงค์เจ็ดสีก็ราคาสี่ร้อยนะฮะ เพื่อนๆสามารถมาดูได้ แล้วก็เนี่ยพวกกิโตฮะเหมือนเดิมฮะ ก็ ตัวที่มีทราบเพศเนี่ยราคา ตัวละพันห้าเองนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆดูฮะ ความชัดเจนโอ้ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูอะไรครับวันนี้ขออนุญาตครับ อ๋ออันนี้โรงเรียนเปิดแล้วครับ อันนี้เรียนรามมงคลที่ไหนครับ อ๋อใกล้ๆเลยนนทบุรีผมว่าผมว่าคลองหกครับ อันนี้มาดูอะไรติดพิเศษครับวันนี้
Cockatiel
Cockatiel ลูกป้อนมันมันจะไม่มีวันนี้แต่จะมีชุดชุดนี้ครับ
ผัดแท้
ผัดแท้ครับตัวละเก้าร้อย นก cockatiel ลูกป้อนหมดพอดีครับ
ถ้าไซส์นั้นยังต้องป้อนเสริมอยู่
ใช่ใช่ก็เราให้มันแทะก็ได้แต่ถ้าเราอยากให้มันบำรุงมันก็ป้อนเสริมนิดหน่อย แต่ชุดนี้บอกไว้ก่อนมันเริ่มบินแล้ว ยังไงก็ถ้าอยากเอามาเล่นเนี่ย ก็ป้องกันมันตกใจก็จิกปีกมันนิดหน่อย แต่ก็คือเชื่องเพราะมันโตมาจากลูกป้อนนะครับ ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเนี่ย เนี่ยน้องๆเข้ามาดู มาดูนกครับ เนี่ยเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาดูอะไรเอ่ย
มาดูนก
อ๋อมาดูนก
เด็ก
นี่มาดูนก ringneck
หนูปิดเทอมค่ะ หนูก็มาดูนก
เอ อนี่ยังไม่เปิดเทอมนะครับ
ยังค่ะ ใกล้แล้ว
นี่มาดู ringneck อ๋อแสดงว่า ชอบ นี่โอเคเนี่ยดู เนี่ยฮะน้องๆเข้ามามาดูได้นะฮะยังนี่เป็น ถ้าปิดเทอมแล้วก็เป็นกิจกรรม กิจกรรม ยามว่างที่ดีนะฮะเลี้ยงนกเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นฝึกรับผิดชอบด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ยร้านเนยก็มีนกเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถดูได้มาดูได้หาง่ายเนี่ยผมย้ำไว้ตลอดก็คืออยู่ อยู่ตรงประตูสี่ เจ เจ มอนะฮะเนี่ยผมถ่ายหน้าร้าน เนี่ยเอ้ยนี่นี่นี่เพื่อน เบอร์ตามนี้เลยนะฮะ เนี่ย ร้านแกก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ เนี่ยฝั่งที่เป็น อาหารด้วยนะครับ เนี่ยผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งที่เป็นขายอาหารแบ่งขายนะครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงนก ตัวสองตัวก็สามารถมาซื้อได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะตุนไว้ที่บ้านฮะ อันนี้ก็อยู่ได้เป็นหลายอาทิตย์เลยนะฮะ เนี่ยพวก พวกอาหารไข่นะฮะ แล้วก็เม็ดสียี่ห้อต่างๆมีหมดเลยนะฮะของนกใหญ่นกเล็กของ Cockatiel ของ ของหยก แล้วก็นี่ ผงสีชมพูก็จำเป็นนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงนกโตแล้วคือเป็นเหมือนวิตามินนะฮะ เนี่ยแล้วก็เนี่ย แล้วก็นี่เป็นอาหารลูกป้อนเพื่อนๆที่เลี้ยงนก ตัวสองตัวเนี่ยอันนี้อยู่ได้เป็นอาทิตย์แล้วฮะ เนี่ย แล้วก็นี่สำคัญก็คือพวกกล้วยม้วน เนี่ย เนี่ย ถ้าจะแบ่งไว้เยอะก็มีเป็นโหลอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมีหกร้อยกรัมแต่ละยี่ห้อจะราคาต่างกันนะฮะตาตามนี้เลย แต่ขวดโหลนี่คือคือหกร้อยกรัมนะฮะ แล้วส่วนร้านแกเนี่ย มีเนี่ย มีวิตามิน ชนิดต่างๆเกี่ยวกับนกเยอะเลยนะฮะ มียี่ห้อต่างๆ นะฮะ แล้วก็อาหาร สิบสามชนิดอาหารสิบสามชนิดเก้าเก้าชนิดมีหมดนะฮะแกแพ็คเป็น ถุงละโลนะฮะถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งกรงอะไรเงี้ยฮะ เนี่ย นะฮะมาได้ครับแกเปิดทุกวันนะฮะร้านเนย นะครับ ครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ก็อัปเดตราคาร้านอ่าอัปเดตราคานกที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง ร้านเนย ร้านประจำตรงประตูสี่เจเจมอนะฮะ ก็อัปเดตราคาไปพอสมควรแล้ว แล้วก็พาชมว่าร้านเนยมี ของอะไรมีนกอะไรที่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 มีขายอยู่ในร้านนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆสามารถกดติดตามกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ ส่วนใครจะสนใจ ที่จะสอบถามเกี่ยวกับนกที่ร้านเนย ผม แนะนำว่าให้โทรไปที่ร้านเนยได้เลยฮะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะฮะ ก็ เหมือนเดิม ฝากทุกคนกด subscribe อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ